เอา สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ 老板
可以的。
เพิ่นมาปลูกผักอยู่ทางข้าง มาเห็นเพิ่นพี่น้อง เพิ่นเลยขอเพิ่น
你下去要小心哦，哎，不要踩掉，那个不要踩掉，嘿，哎，那个这个花，哎，不要踩掉。
对不起，对不起。
哎，没关系，没关系，你用，你用。
อ้าว 老板เพิ่นใจดีมากพี่น้อง เพิ่นให้ลงมาถ่าย
那个泰国的，哎，泰国的，哎，
你好。
可以啊，可以。啊，那这个是花，不要踩到哦，哎。
老板娘可以吗？
哎，那个不是他，不是老板，我女儿，女儿，可以啊，可以啊。
好。
别照相了，照相。
哎呀，
เอา
啊，不不，
<laughs> โอ้ เพิ่นใจดีมาก
小心哦，哎，老弟，
好好好好，谢谢。好，谢谢。 โอ้ เพิ่นใจดีครับพี่น้อง พอดีขับจักรยานมา ขับจักรยานมาทางพุ้นก็เลยมาเห็นสวน มีกระเจี๊ยบครับพี่น้อง กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบแล้วก็ผักบุ้งอยู่ข้างในครับพี่น้อง ผักบุ้งอยู่ข้างใน โอ้ย นู่นถั่วพี่น้อง ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว แล้วก็เป็นดอกไม้ ไอ้ดอกแดงๆ นั่นน่าจะเป็นดอกหงอนไก่พี่น้อง ดอกหงอนไก่ นี่กระเจี๊ยบพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเก็บไปหลายชุดแล้วนี่ พี่น้องเห็นบ่ หลายชุดแล้ว โอ้ เพิ่นดีมากเลย เพิ่นบอกว่า ลงมาถ่าย ลงมาถ่าย เพิ่นว่า โอ้ เป็นโอกาสดีของผมเลยครับพี่น้อง นี่ดอกไม้พี่น้อง โอ้ย งามบ่พี่น้อง พามาชม พามาชม มาเจอ老板ใจดี โอ้ เพิ่นใจดีครับพี่น้อง อันนี้เป็นมันเด้อครับ นี่เป็นมัน นี่เป็นมันครับ นี่ มัน มันน่าจะเป็นมันแดง มันเลือดเนาะ โอ้ พี่น้องเบิ่งไอ้ผักบุ้งงามๆ เลยครับ ผักบุ้ง นู่นถั่วเพิ่นเก็บไปขายหลายแล้ว พี่น้อง
哎，那个泰国那个很好吃呢。
很好吃，老板。
我去过啊，泰国我去过啊。你是泰国的嘛？
对。
泰国，
泰国。
真的。哦，泰国那个机场啊，我们以前去的时候都客满，那个机车啊，那个车子啊，都吼，
那个
现在不会的啦。
那个这多少嘛？这个一起多少嘛？那个
你要买？
啊，你一买多少？
不行不行，现在还不行。我用那个
现在不行。
现在有那个肥料下去不行。
哦，好。
哎，那个吃了不行。
哦，那等一下嘛。
嘿嘿嘿，好。那个要等到一个礼拜后才可以吃。
哦。
不然那个肥料吃下去吼，人会不好。
好。
你知道吗？哎，吃了人不好了，那个有肥料啊。哎，我刚刚那个，你看都没有摘啊，吼，都没有用这样啊，吼。
哦，好。
哎，改天来。
好。เพิ่นว่าตอนนี้ยังบ่ได้ จักหน่อย
哎，改天给你吃了哈。
<laughs> พี่น้อง
哎，你好。
เอา เบิ่งพี่น้องนี่
小心哦，小心哦。
เอาเด้อ ปลูกของกินไว้เต็มเลย เพิ่นก็เว้าเร็วนำ ผมก็ฟังบ่ค่อยรู้เรื่องปานใดพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นดีอีหลี เพิ่น โอ้ เพิ่นมาชมกันหลายคน <laughs> ไทยก็มาถ่ายรูป โอเคจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะ ให้พี่น้องมาชม นี่ล่ะครับ มีพื้นที่มีหยังเพิ่นก็ปลูก บ้านเฮาถ้ามีหลายๆ ก็ปลูกผักบุ้งปลูกหยังไว้ขายเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าตลาดอยู่นี่เขาดี ตลาดเขาปลูกอิหยังก็ขายได้ดีครับผม
老弟啊，你住哪里？
ขายได้ดีมาก ฮะ
你住哪里？
哪里啊？
哦，那很近嘛，改天我来找你。
不很近，那个快。
哦，住哪里？
那个这样是那个，
哎，哦。
这个就好了。
好好。
哦，那个。
哎，你要上去要小心哦，我过去那边坐哦，嘿。
好，好。
我晚上要赶快回去。
好，就是等一下我就好了。
嘿，嘿，你上去要小心哦。
好，好。
好，上去要小心哦，嘿。
好，谢谢。
改天我再来摘啦，嘿，改天啦，嘿。
好，好。
现在不行啦。
好。
嘿，嘿，嘿。
เพิ่นว่า ไก่เทียนนี่คือ น่าจะอีกตอนไหนนี่แหละ ค่อยมาซื้อมาเอากับเพิ่นพี่น้อง แต่ว่าผมก็ <laughs> บ่ได้ นี่แหละ เดี๋ยวสิไปถ่ายรูปดอกไม้จักหน่อยก่อนพี่น้อง อ้าว พี่น้อง นี่แหละครับผม ชีวิตในไต้หวัน แล้วผมก็เป็นคนที่แบบว่าแสวงหา แล้วก็มาถามเพิ่นนะ ถามถ้าว่าได้ก็ขอเพิ่นถ่าย ถ้าว่าบ่ได้ก็บ่เป็นหยังหั้นนะ พอดีมาสบโอกาสเลย เลิกงานอาบน้ำเรียบร้อยมา หาทำคลิปพี่น้อง นี่แหละครับ จะได้ส่งคลิปยาวพี่น้องเนาะ ให้กำลังใจผมแหน่เด้อครับพี่น้อง อีป่ายซื่อครับผม สวัสดีจ้า